รัฐวัตจัดให้ก็วันนี้มาฟิตติ้งนะคะก็อาทิตย์หน้าเตรียมตัวละเราจะเริ่มละเปิดจริงๆจังๆแล้วค่ะพี่เจ็ดคนกลางเป็นไงบ้างคะพร้อมกันไหมเอ่ยพร้อมครับพร้อมกันแล้วค่ะอันนี้มีผล ก็มีการปรับให้โตขึ้นแล้วก็จริงๆเรามีการปรับเปลี่ยนบทด้วยเพราะว่าเนื่องจากที่อานนนเนี่ยได้ออนไปก่อนแล้วอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้พี่เจก็มีการปรับเปลี่ยนบทที่เรื่องราวหลังจากที่อานน์เกิดขึ้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ มีเราเรื่องให้ฟังเลยว่าใครเป็นยังไงทำอะไรก่อนใน EP แรกค่ะแต่ก็ไม่ได้ทาง EP นะก็จะเป็นแบบว่า Recap เร็วๆให้ให้ทุกคนที่ยังไม่เคยดูในเรื่องของอนนท์หรือว่าแฟนๆที่ยังไม่ได้อ่านนิยายเนี่ยเข้าใจเรื่องด้วยค่ะและอย่างในตัวของน้องๆเองะคะ่ะอันนี้มีบทมีน้องใหม่เข้ามาด้วยใช่ค่ะ anon นนใช่ไหมคะใช่ค่ะ,ะก็มีน้องเลโอไต่เป็นไงบ้างคะมาเสริมทับมาเสริมทับ ผมก็สำหรับโอแล้วบทเป็นตรงครับผมก็รอบนี้ก็มาเป็นเด็กฝึกง,งานคาแรคเตอร์อาจจะดูโตขึ้นครับส่วนไต้ก็จะรับบทเป็นกสัสครับผมเป็นเด็กฝึกง,งานของพี่เอือ้อครับค่ะแล้อย่างคนอื่นนะคะอย่างวันนี้มาใช่ไหมครเห็นรูปไลยคุณผู้คนหลอ่อขึ้น ใครครับใครคะใครครับทุกคนทุกคนทุกคนหลอกค้นเพราะว่าถูกปรับลูกให้โตคืนจากตอนอย่างอย่าเล่นกับอานนท์อะไรเงี้ยนาะก็จะมีความแบบว่าเด็กน่ารักใสๆสายแต่เรื่องนี้ก็จะมีความโตขึ้นแต่เรื่องราวสนุกขึ้นกว่าเดิมแน่นอนอะแอคชั่นใช่ไหมไม่ใช่ขอแก้ข่าวขอแก้ข่าวคือฟังคลิปคลิปหนึ่งที่บอกว่าเรื่อง พี่เจ็ดคนกลางเนี่ยจะแอคชั่นมากขึ้นแล้วยิ้มบอกว่าฟิตร่างกายหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันจะเป็นหนังบูหรือเปล่าไม่ใช่แต่ก็จะทําให้ตัวละครเหนื่อยขึ้นมีอะไรทํามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไมต้องไปฟิตร่างกายด้วยคะมันเห็นท่ามันอยู่ในออฟฟิศอยู่ปะคะเนี่ย <laughs> ยังอยู่ในออฟฟิศ <laughs> อยู่ค่ะแต่ด้วยความที่ว่าน้องจะต้องเล่นแบบว่าคอมเมดี้มากขึ้นด้วยมีเอเนอร์จี่เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเรายิ้มไม่ค่อยมีเอเนอร์จี่เท่าไหร่ในชีวิต <laughs> จริงบ้าใครไม่มีไม่ถูกทิ้งมาแล้ว ฟินมาแล้วค่ะแล้ว <ฮะ S 1> ดูจากหน้าอกได้และหัวใจอ่ะฮ <c oughs> ะอฮะ,อ,ะอุ้ยดังมากเลยนะผมขอบเลยนะ <c oughs> และอย่างในฝั่งของทางคณน,นนี่ค่ะสองคนเนี่ยคออจะต้องมีอะไรต้องปรับมากขึ้นไหมคะ ก็จริงๆก็รักกันแล้วครับแค่ไหนครับไม่ปล่ปรับปรับเปรับเปลตอบตรงคำถามก็เหมือนเดิมจริงๆก็ปรับเหรอครับก็น่าจะเป็นการที่เราสองคนโตขึ้นครับผมแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากขึ้นครับผมก็คงเหมือนกับไม่ต้องแอบแล้วอืมค่ะเลยก็ถือว่าเป็นคู่ที่ค้างรักกันมากขึ้นอันนี้พู้กับเรื่องบีบเรื่องบีบเรื่องว่า ครั้งที่เราเป็นแมวไฟครั้งนี้ก็ต้องมารอดูว่าเขาจะแอดวานขึ้นไปขนาดไหนเป็นแมวนะ้ำตอบไปแมวน้ำไม่ใจแอดวานเป็นแมวน้ำใช่ <S <S> <S แล้วอย่างเรวตัดนะคะพอกลับมาเนี่ยน้องต้องไปแบบต้องไปเรียนรู้อะไรตรงนี้มากขึ้นไหมคะถึงจะสนิทกันก็เ,นเลยจริงๆเหมือนได้เจอเจอกับบ้านดูมันดีอยู่แล้วด้วยสองคนนี้อะไรเงี้ยเรื่องความสนิทก็ไม่ได้เป็นปัญหาแต่ก็จะมีคาแรคเตอร์ที่โตขึ้นแล้วก็จริงๆแล้วมีร่างคนนิ่ง อ่ายังไงครับค,คุณไต่คุณเลโอกิจกรรมผมยังไงดีพี่ไต้ก็ร่างเราร่างคนเหรอถ้าใหถา้ถ้าให้เปรียบตัวละครกา๊าวใสครับก็รูปร่างภายน,นอกก็จะเหมือนเอือครับผมแต่ภายในเราจะเป็นคิงครับผมส่วนของโอสลับกันภายนอกเป็นคิงภายในเป็นเอือครับอืม,มันจะเป็นยังไงอ่ะมันก็จะอะไรสักอย่างต้องรอติดตามออันนี้คืออะไร เป็นลูกล่ะเป็นลูกล่ะใครล่ะ่าใครใช่ทายาทอสูรทายาทอสูรได้ไหมตอนนี้คือได้เข้าแบบว่าร่วมกันเลยนะคะหรือว่ากำลังอยู่ในสเตจอะไรอยู่ทจริงๆตอนนี้ก็แบบว่ากำลังอยู่ในโปรเซสที่แบบว่าก็มีการแบบีทูบครับผมแล้วก็มีการแบบถามน้องศึกษากันเองแบบว่าเหมือนน้องก็ถามว่าเออตัวละครของเอื้อเป็นยังไงตัวละครของคิงเป็นยังไงบ้างซึ่งเราก็ เราก็ถามน้องเหมือนกันว่าแบบเออแล้วตัวละครของน้องเป็นยังไงบ้างเพื่อที่แบบว่าเราจะได้รู้สึกเหมือนกับเราเพิ่งจะได้มาเจอกันจริงๆอะไรประมาณนี้ครับค่ะอย่างของพี่อุ่นดีตรงส่วนที่น้องๆยังแบบว่าเฮ้ยอีกนิดนึงไหมคะก่อนจะเปิดกล้องจริงๆแล้วสำหรับ,สำ,รบสำหรับหนูหนู <laughs> ว่าทุกคนค่อนข้างพร้อมนะคะใช่ไหมคะครับคร <ๆ S 3> ับรอเรยใช่หลักตัวลาครหลักก่อนพร้อมแคนกี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่จะเปิดกล้อง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับอะไรนะคะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์จริงๆเขาตื่นเต้นตลอดเวลาว่าเฮ้ยอยากออกกองแล้วอยากออกกองแล้วอะไรจริงวันเนี้ยผมนอนไม่หลับเลยเมื่อคืนเพราะว่าตื่นเต้นกระตะโกนทำไมพี่เจดเนี่ยพี่เจ๋พี่เจดี่เจดคือนอนไม่หลับพยายามนอนหลับแล้วแล้วก็เพิ่งมาหลับตอนทีตอนกี่โมไม่รู้แต่ว่ารู้สึกว่า ตื่นสายจะมาตรงเวลานะฮะแต่มาตรงเวลาวันนี้ก็อัดกาแฟไปแล้วสองแก้วก่อนก่อนทสามแล้วสามเลยบ่ายสองเลยนะสามแล้วหรอสามแก้ววันนี้พี่ชินจะให้ถ่ายกันบพี่โมงกันเนี่ยอ๋อบ่ายสองโมงครึ่งก็เลิกเลยค่ะเราเล่นเนี่ยสานแล้วต้องปากปากน้องอะไรนะครับอ๋อพี่มงคลเหรอครับก็โตขึ้นนะครับ แล้วก็ตั้งใจทำงานมากขึ้นหล่อขึ้นด้วยใช่ห mm ล่อขึ้นด้วยหล่อขึ้นด้วยสมจริงกับชีวิตจริงอไงจาันจะหลมงขึ้นอย่างน้องไม้น้องไม้แบบว่าอย่าเล่นกับอานนท์โผล่มาแวบหนึ่งเดียวฮะเออก็เตรียมตัวเซอร์ไพรส์กับคาแรคเตอร์น้องไม้ได้เลยแบบแปลงร่างแล้อ เนี่ยทั้งเื่อเลยเียทั้งื่อเนี่ยทั้งเื่อยยังไงบ้างพี่หมายครับผมน้องไม้ก็จะเป็นคนที่อบอุ่นครับคอยเทคแคร์ช่วยเหลืองานคนอื่นแต่เราจะช่วยเหลือแบบเป็นพิเศษกับพี่เจษครับผมแล้วก็จะสนิทกันมากขึ้นแล้วก็อาจจะมีแบบพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าไปในทิศทางไหนก็อยากให้ทุกคนรอติดตามครับผมค่ะเรื่องความสัมพันธ์นี้ก็สนิทใจมากอะมันต้องมีอะไรที่แบบ S <S> เพิ่มอีกไหมคะสำหรับเคมีในเรื่องนี้เออจริงๆแร้เ,รเคมีสองคนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าได้อยู่แล้วทุกคู่ได้อยู่แล้วในเรื่องนี้อะไรเงี้ยก็คือแค่จัดวางให้เป็นคาแรคเตอร์เพิ่มลดนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะเพื่อให้เข้ากับคาแรคเตอร์ในเรื่องเ,ออเราจะเปิดกล้องแล้ว,ลวรับแขนยังไงบ้างคะจะแบบได้ดูอะไรยังไงไม่อยากพูดเรื่องนี้ <S <S เลยอ่ะทุกคนอยากรู้อยากรู้เออไม่เอาอย่างนี้ดีกว่าเราจะไม่บอกว่าเมื่อไหร่แต่ แต่เราจะพูดเลยว่าเร็วๆนี้แน่นอน <c oughs> เพราะว่าเดี๋ยวคนเอาคลิปตัดไปีีไมคอยู่แล้วแน่นอนแน่นอนปีนี้แน่นอนเจอกันแน่นอนพี่เจ็ดคนกลาง มากลางให้พวกคุณได้ดูแน่นอนคํา,าคมคําคมเตรีย <laughs> มเป็นแทสทกเลยถ้าเกิดสมมุติว่าจะแคปไปใส่ฟิลเตอร์ให้ด้วยนะคะฝ <laughs> ากยค่ะฝากแฟนรอติดตปากทางดานเอาน้องๆนี่กว่าครับก็พิจารณคนกลางมาแล้วนะครับก็ฝากแฟนทุกคนติดตามผลงานพิจารณคนกลางด้วยนะครับแล้วก็ฝากส u p p o r พิจารคนกลางเดี๋ยวถ้าเกิดมีบวงส่วนต่อไหนเนี่ยพวกเราจะแจ้งทางออฟฟิเชียลนะคะแล้วก็ขอให ทางสื่อแล้วก็ทางแฟนคลับทุกคนมาเจอกันให้กำลังใจที่บวงสวงนะครับฝากหน่อยค่ะขอที่มืเปี่ยนหน้าตาครับผมมองไม่ได้พูดเลยใช่ไหมฮะครับผมงี้ก็ฝากพิมงานพวกเราทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากชาวออฟฟิศด้วยนะครับก็วิจัยตรงกลางเราตั้งใจทำเต็มที่แน่นอนนะครับผมหวังว่าทุกคนจะรอติดตามนะครับผมแล้วก็รสชาติสนุกเพิ่มขึ้นเมื่อกี้แอบฟังนะฮะเพิ่มขึ้นแน่นอนครับเป็นคอมเมดี้นะครับผมอ่ากันด้วยนะครับ ขอบค